เนี่ยเรื่องที่มิ้นจะเล่าต่อไปเนี่ยอันนี้
ค่ะ
น่าตกใจนะ
น่ากลัวใช่ไหมคะ
น่ากลัว
โดนลักพาตัวไปขายอวัยวะใช่ไหม
คือ
เออ
อันนี้มิ้นเห็นจากเพจก่อนเพจอะเอามาแชร์ก่อนทำนองว่าเนี่ยมันมีนักร้องสาวที่เขาเคยเข้าประกวดรายการหนึ่งเสียงดีมากเลยแล้วก็เป็นนางแบบสาวด้วยชาวเบลารุสอะค่ะเขาบอกว่ามันมีคนจ้างงานเขาให้มาทำงานที่ประเทศไทย
อืม อืม
แล้วเขาก็บินมาประเทศไทยพอบินมาถึงไทยเสร็จปุ๊บปรากฏว่าอันนี้จากในเพจนะปรากฏว่าพอมาถึงประเทศไทยปุ๊บโดนอุ้มคือโดนลักพาตัว
อ่า โดนลักพาตัว
ไปเมียนมาแล้วก็เหมือนกับถูกบังคับให้เข้าไปอยู่ในแก๊งสแกมเมอร์ไปหลอกแบบต้องไปเป็น call center หลอกให้คนรักถูกทรมานถูกตัดอวัยวะแบ่งขายแล้วก็มีการโทรไปข่มขู่พ่อแม่ให้รีดเงินค่าไถ่อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้คือตามหาตัวไม่เจอ
อืม
คนเขาก็ตกใจกันว่า อ้าว นี่มาไทยคือปลายปีเนี่ยมันเป็นช่วง
อืม
high season เนอะพี่เนาะ
high season ของการท่องเที่ยว
คือจริงๆแล้วเนี่ยพอมีประเด็นเรื่องของกัมพูชาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยพวกนักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเขาไม่ค่อยกล้ามาภาคแบบตะวันเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งมันเหมารวมมาทางบ้านเราด้วยอ่ะและยิ่งพอมาเจอข่าวนี้คนก็ยิ่งตกใจว่าเอามาไทยก็ไม่ปลอดภัยหรอขนาดจะมาที่ไทยแล้วก็โดนลักพาตัวที่ไทยแบบนี้หรอเราเลยต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะคะซึ่งพอมันมีสำนักข่าวทั้งในประเทศและต่างประเทศรายงานข่าวเรื่องนี้คือนางแบบนักร้องคนนี้ชื่อเวรา คราวโซวานะคะเป็นนางแบบและนักร้องสาวชาวเบลารุสอายุ 26 ปี
อืม
มีข่าวว่าถูกจ้างมาทำงานเป็นนางแบบมาถ่ายแบบที่เมืองไทย
อืม
ช่วงกันยายนแล้วก็ถูกอุ้มไปแล้วก็เนี่ยหายไป เรื่องนี้พลตำรวจตรีเชิงรณริมพดีรองผู้บัญชาการช่วยราชการสตม.ในฐานะโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองค่ะเขาก็บอกว่าทางด้านผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพลตำรวจโทภานุมาตรพอรับเรื่องปุ๊บเนี่ยก็สั่งให้มีการตรวจสอบข้อมูลการเดินทางเข้าราชอาณาจักรของเวราทันทีเลยก็ตรวจสอบผ่านระบบไบโอเมตริกก็คือตรวจสอบผ่านใบหน้าเนี่ยค่ะเจอค่ะ
เจอว่าเข้ามาจริง
เวราเข้ามาเมืองไทยจริงๆวันที่ 12 กันยายน
อืม
ไฟล์ลงเที่ยงคืน 41 นาทีที่สุวรรณภูมินะคะ อยู่ที่ไทย 8 วันแล้วก็เดินทางออกจากไทยด้วยสายการบินไทยเที่ยวบิน TG 301 วันที่ 20 กันยายนตอน 7:20 น.ผ่านจุดตรวจคนเข้าเมืองขาออกที่สุวรรณภูมิปลายทางคือบินไปสนามบินย่างกุ้งประเทศเมียนมาซึ่งระบบไบโอเมตริกก็ยืนยันแล้วว่าเป็นคนคนเดียวกันจริงๆเข้าไทย 12 แล้วก็ออกจากไทย 20 ซึ่งเวร่าเนี่ยผ่านการตรวจพาสปอร์ตด้วยระบบ
อืม
Automatic Channel คือเดี๋ยวนี้มันจะมีระบบที่ปกติเวลาเราจะออกจากประเทศหรือเข้าประเทศเราต้องผ่านตม.ที่มีคนนั่งอยู่ในตู้ใช่ไหมคะแล้วเราก็ยื่นพาสปอร์ตให้เขาดูแล้วเขาก็จะดูหน้าเราเช็คหนังสือเดินทางกันแล้วเขาก็จะยื่นพาสปอร์ตคือแล้วเราก็ออกจากเมืองหรือเข้าเมืองได้แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีตู้อัตโนมัติที่เขาเรียกว่าเครื่อง ABC อะค่ะที่เราสามารถไป
อืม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 
ทำก่อนตอนที่เราจะช่วงจะโหลดกระเป๋าช่วงอะไรเนี่ยแล้วพอถึงเวลาต้องเข้าตม.ปุ๊บเราก็เอาพาสปอร์ตไปวางคว่ำหน้าไว้แล้วก็เดินผ่านประตูอัตโนมัติเข้าไปได้เลยคือเวร่าเนี่ยไม่ได้ผ่านเจ้าหน้าที่ตม.แต่ว่าผ่านเครื่องอัตโนมัติอันนั้น
อ่าใช่ก่อนขึ้น
อืม
ก็คือออกจากประเทศไทยไป
อืม
7 โมงเช้าวันที่ 20 นะคะ ซึ่งจากภาพวงจรปิดเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ชี้แจงว่าตอนแรกเนี่ยข่าวที่ออกมาคือเขาโดนลักพาตัวโดนอุ้มไปเมียนมาใช่ไหมคะแต่จากภาพวงจรปิดเขาบอกว่าเท่าที่ดูเนี่ยจากการเดินเข้าไปในจุด ผ่านแดนอัตโนมัติเครื่อง ABC Channel เนี่ยค่ะ เขาไม่ได้มีท่าทีเหมือนถูกบังคับ
อืม
ไม่ได้มีท่าทีที่ดูแล้วเหมือนจะถูกบังคับไม่อยู่ในสภาวะถูกแบบว่าโอ้โหลักพาตัวหรืออะไรแบบที่ข่าวออกไปใช่
เหมือนบังคับใจหรืออะไรยังไงอ่า
เหมือนไปเองอ่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เลยบอกว่าคือแล้วหลังจากที่เขาบินไปถึงเมียนมาเนี่ยอันนี้มันก็อยู่นอกขอบข่ายความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ไทยแล้วอ่ะเพราะเขาเดินทางออกประเทศไปแล้วก็เลยไม่รู้จริงๆว่าพอไปเมียนมาแล้วมันยังไงต่อแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาต่อนะคะซึ่งสตม.เขาก็มีการเอาภาพถ่ายที่ถูกบันทึกโดยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสตม.ที่บันทึกภาพของเวร่าในการเดินทางเข้าแล้วก็ออกสนามบินไทยที่สุวรรณภูมิเนี่ยส่งให้สถานกงสุลเบลารุสประจำประเทศไทยอีกส่วนหนึ่งด้วยเพื่อจะได้ช่วยกันตรวจสอบ
อืม
พลตำรวจตรีเชิงรนยืนยันนะคะว่าการที่มันมีข่าวนำเสนอว่าโอ้นางแบบสาวเนี่ยถูกจ้างงานให้มาทำงานประเทศไทยแล้วมาโดนลักพาตัว
โดนอุ้ม อ่า อ่าอ่า
มาโดนอุ้มในไทยเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นการพูดไม่เป็นความจริงเป็นการให้ข่าวที่ไม่จริงและบิดเบือนเพราะว่าดูจากภาพจากหลักฐานจากวงจรปิดเนี่ยเขาไม่ได้แบบถูกลากไปถูก
อืม
ถูกทรมานหรืออะไรแบบ
พาไป เขาเข้าออกถูกต้องตามกฎหมายคือผ่านสนามบินแล้วก็ดูไม่ได้ถูกบังคับขืนใจอะไรก็เลยอยากจะขอชี้แจงก่อนว่าประเทศไทยเรามีความปลอดภัยและไม่มีการอุ้มหรือว่าลักพาตัวคนต่างชาติจากบ้านเราอ่ะเพื่อออกไปต่างประเทศ
อืมอืม อืม
แต่ถามว่ากรณีที่เกิดขึ้นกับเวร่าเนี่ยมันเกิดอะไรอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าอาจจะโดนติดต่อมาจ้างงานมาแต่ตั้งใจหลอกมาเพื่อจะพาไปทำสแกมเมอร์อยู่แล้วหรือเปล่าโดยใครอันนี้อาจจะต้องไปไล่เช็คว่าคนที่ติดต่อเวร่ามาคือใครแล้วก็ต้องไล่ย้อนกลับไปว่าเขาติดต่อทางไหนทางโซเชียลมีเดียทางอีเมลหรือทางอะไรแล้วก็ต้องไล่ย้อนกลับไปว่าต้นตอต้นทางเขามาถึงเขาไปเจอใครอะไรยังไงแบบไหนบ้างอันนี้ก็อาจจะต้องมีการทำงานร่วมกับสถานกงสุลของเบลารุสแต่ว่าเจ้าหน้าที่สตม.ก็มีการส่งข้อมูลไปให้หมดแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าประเทศไทยเรายังปลอดภัยอยู่นะคะนักท่องเที่ยวมาได้นะคะไม่ได้มีการแบบหูอุ้มลักพาตัวกันไปส่งให้แก๊งสแกมเมอร์หรือไปส่งขายแบบนั้น
อืม อืม อืมอืม
คือตอนนี้เราก็ต้องแก้ให้ได้ว่าทางเราบ้านเราเป็นประเทศไทยกลายเป็นทางผ่านอะ
ใช่คนเขาก็กังวล
ตอนนี้มัน แต่ถามว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติเราดูระบบของสแกมเมอร์มันมีการค้าอวัยวะจริงไหมเขาบอกถ้าสมมติมองกลับไปที่ศรีหนุวิวนะ
อืม
ศรีหนุวิวอ่ะมันก็จะมีโรงพยาบาลที่แบบคนจีนเข้ามาเทคโอเวอร์
เขาบอกว่าไปตั้งฐานอยู่โรงพยาบาลร้างกันเยอะ
เป็นตั้งฐานอยู่ที่โรงพยาบาลร้าง
อืม
ก็คือเอาง่ายเหมือนมีโรงพยาบาลเกิดขึ้นที่ศรีหนุวิวอ่ะเยอะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสมมุติวันหนึ่ง มีการล่อลวงมาไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะคะ
ครับ
หมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นจากเกาหลีไม่ว่าจะเป็นจากคนผิวสีอินโดอะไรก็แล้วแต่
อินโด ทุกชาติเลย
เขาบอก40ประเทศทั่วโลกอ่ะ คือ 40 ประเทศทั่วโลกเนี่ยคือประเทศใครประเทศมันไว้หลอกกันเอง
ค่ะ
อย่างคนไทยก็ไว้หลอกคนไทยคนเกาหลีก็ไว้หลอกคนเกาหลี
อืม ค่ะ
ปรากฏสีหนุวิวเนี่ยวันหนึ่งถ้าสมมติไม่ทำงานให้เขาไม่ได้แล้ว
อืม
สิ่งหนึ่ง ส่งไปขายตามสแกมเมอร์ต่างๆก่อน
ใช่
อืม
ถ้าสมมติหมดหนทางปุ๊บเขาถึงจะเอาไปขายเป็นอวัยวะ
อืม
คุณจะเอายังไงอยากจะกลับบ้านไหม
เสียค่าไถ่ก่อน
อืม
เสียค่าไถ่ก่อน
อืม
แล้วก็ถ้าสมมติไม่มีค่าไถ่ก็ให้ไปผ่าตัดทำอวัยวะ
ตัดอวัยวะ แต่พูดถึงสีหนุวิลล่าสุดเจอชายชาวเกาหลีใต้ตายอีกแล้วนะคะ
อีกแล้ว
เป็นผู้ชายอายุประมาณ50ปีไปเจอเสียชีวิตอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่สีหนุวิลเนี่ยค่ะมีรายงานมาตอน 2 ทุ่มเนี่ยอันนี้กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้เป็นคนเปิดเผยออกมาเองนะคะซึ่งก็ไปเจอพาสปอร์ตเจอมือถือแล้วก็จดหมายที่คิดว่าน่าจะเป็นการเขียนเองด้วยลายมือแต่นี้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าเกี่ยวข้องกับแก๊งอาชญากรรมไหมซึ่งสถานเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำกรุงพนมเปญก็มีการส่งเจ้าหน้าที่กงสุลไปที่ที่เกิดเหตุแล้วเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านกระบวนการทางกฎหมายแล้วก็ตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เบื้องต้นสื่อเกาหลีใต้คิดว่าจากหลักฐานที่พบแล้วก็จดหมายเนี่ยน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการหลอกลวงออนไลน์ตามที่หลายฝ่ายเขาตั้งข้อสงสัยตำรวจท้องถิ่นกัมพูชาเองก็กำลังดำเนินการสอบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด เกาหลีใต้เองก็บอกว่าจะให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่รวมถึงเรื่องการดำเนินการด้านการนำร่างส่งกลับประเทศด้วย คือที่หลายคนเขาเชื่อมโยงกันว่าอาจจะเกี่ยวกับสแกมเมอร์ไหมเพราะว่าเราจะเห็นท่าทีของเกาหลีใต้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วอะค่ะว่าเขาชัดเจน จริงจัง
เขามีความมุ่งมั่น
และลงมือทำเลยคือเราจะเห็นเลยว่าเขาพอมันมีรายงานข่าวมาปุ๊บ ไม่เกิน2วันรัฐมนตรีช่วยกระทรวงต่างประเทศคนที่2ลงพื้นที่พร้อมกับตำรวจเกาหลีใต้ไปที่กัมพูชาเลยนัดคุยกับฮุนมาเน็ตเลยแล้วก็เนี่ยช่วยพลเมืองเขาเนี่ย64คนกลับบ้านแล้วเรียบร้อยแต่ไอ้พลเมือง64คนที่กลับไปนี่ไม่ใช่ว่ากลับไปแล้วก็ได้ใช้ชีวิตปกติกลับบ้านได้เลยนะคะไปสอบสวนก่อนนะคะว่าใครผิดกฎหมายข้อไหนแล้วคุณต้องโดนรับโทษ ด้วยซึ่งก็บอกว่าในระหว่างทางที่เนี่ยพลเมืองเขาเกาหลีใต้ทั้ง64คนที่เขาทยอยเดินทางกลับกันมาเนี่ยคือสื่อก็ถ่ายก็อาจจะมีถามคำถามบ้างก็จะมีคนบอกว่าขอโทษ
อืม
ขอโทษด้วยขอโทษจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาขอโทษในเรื่องอะไร ก็คิดว่า
อันนี้ 64จาก80ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะเกาหลีใต้บอกว่ามันยังไม่ได้จบแค่นี้เขายังดำเนินการต่อเพราะว่าเคสที่มันมีการแจ้งหายอ่ะมัน80
มันมีการแจ้งไปตอน
อืม
ตัวเลขมันยังไม่ตรงกัน
แรกเลยที่เป็นตัวเลขคือ 80
ถูกต้องเขาก็จะคงดำเนินการเรื่องนี้ต่ออย่างเข้มข้นเหมือนกัน
อ่าฮะ
เนี่ยค่ะก็เลยคนก็เลยเชื่อมโยงกันว่าโอ้เกาหลีใต้เขาเอาจริงแล้วเขาทำจริงแล้วเขาทำเลย
แต่วันนี้นายกอนุทินของเราก็บอกว่าเอาจริงแล้วนะถือว่าเป็นวาระก็คือ
ก็ตั้งแต่เมื่อวาน
เมื่อวาน
หลายอย่างวันนี้มีการประชุมครม.
ค่ะ
นัดพิเศษนายกก็บอกเฮ้ยอันเนี้ยคือเรื่องที่เขาจะต้องเอาแบบว่าขึ้นมา
ไอ้สี่ข้อที่ยังไม่บรรลุข้อตกลงก็ยังไม่เปิด
เราก็จะไม่เจรจาอะไรทั้งนั้น
ไม่เจรจา